พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นอยู่ทางกาฬสินธุ์นะพี่น้องเด้อ ผู้ใดหาควายเลี้ยงนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเอานะครับเพิ่นเปิดแบ่งให้พี่น้องเกษตรกรนะครับในราคาที่ผมบอกได้เลยว่าเป็นตาเลี้ยงนะครับเป็นตาเอาไปเลี้ยงให้มันอ้วนแล้วก็เพิ่นสิเพิ่มมูลค่าให้เฮานะครับช่วงนี้ควายของเพิ่นหลายตัว30กว่าตัวนะครับเกือบ40พี่น้องครับเพิ่นสิแบ่งให้พี่น้องจักตัวนะครับราคาสิเป็นจังไดมาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่น สวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับ
ซื้อวางได้ครับ
รุดครับ
ไอ้รุดเนาะ
ครับ
ไอ้รุดนะครับเฮาอยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านห้วยฝาครับ
บ้านห้วยฝา ตำบล
ตำบลนิคมห้วยผึ้งอำเภอห้วยผึ้ง
ตำบลนิคมห้วยผึ้งเนาะ
ครับ
นะครับอำเภอห้วยผึ้ง นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
ครับ
พี่น้องอันนี้ผมนำเรียนพี่น้องก่อนเด้อครับเด้อ ผมบ่ได้ติดไม้ให้เพิ่นนะครับบ่ได้ติดไม้ให้เพิ่นเพราะว่ามันมื้อนี้มันฝนตกมืดมื้อ แล้ววันนี้ถ้าเฮาถ่ายอยู่ในห่มมันก็สิมันมืดเนาะ ก็เลยถ่ายอยู่กลางฝนพี่น้องครับก็เลยบ่ติดไม้ผมขออนุญาตเว้าย้ำให้พี่น้องได้ยินพร้อมกันนะครับต้องแบบนี้เลยพี่น้องเฮาเบอร์โทรเบอร์ตัวนะครับไอ้
062
062
546
546
7466
7466เนาะ
ครับ
นะครับเป็น
อีกเบอร์หนึงก็081
081
039
039
8326
8326อันใดเป็นเบอร์ไลน์ ทั้งสองเครือทั้งสองเบอร์เนาะทั้งสองเบอร์เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ที่ให้ไปพี่น้องครับต้องขอย้ำให้พี่น้องนะครับนำเรียนพี่น้องซะก่อนว่ามื้อนี้นะครับถ่ายแบบ คูขาจักน้อยนะครับแล้วก็เสียงสิได้ยินอาจสิได้ยินแต่ของผมนะครับเพราะว่าของอ้ายเราผมบ่ได้ติดไมค์ให้นะครับตอนนี้คือฝนตกนะครับพี่น้องเฮา เอามื้อนี้เฮาเปิดตัวไว้
เปิด
เอาพอสังเขปเนาะ พอสังเขป จักศีรษะหาตัวเนาะ
ครับ
ศีรษะหาตัวเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพี่น้องมักแบบใดมีงบมีทุนเท่าใดเขามาหาเพิ่นเลยพี่น้องเฮานะครับ
เขามาเรียกเขามาเมือง
เขามาเลือกเอาเลยแต่เริ่มต้นตั้งแต่หมื่นกว่าบาท
ครับ
เนาะไอ้เนาะเริ่มต้นตั้งแต่หมื่นกว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอามาบาทนี้เขาชุดแรกเลย พี่น้องครับอันนี้คือควายเลี้ยงธรรมชาติ ที่เขาเลี้ยงกันนี่จักไรไอ้
40 กว่า
40กว่าไร กับควายเกือบ40ตัว
ครับ
<laughs> แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็มาแบ่งเฮาไปเลี้ยงอยู่ตลอดเนาะ
ครับ
มาแบ่งอยู่ตลอดนะครับพี่น้องที่ใกล้บ้านเฮานี่เนาะ นะครับมาแบ่งเพิ่นไปเลี้ยงอยู่นะครับ ว่าหันกับว่าขายไป5-6ตัวติ
ครับ
นี่นะครับเอาตัวแรกแห้งมาป้านยาวครับพี่น้องเฮาตัวนี้ เพิ่นได้จักลูกแล้วครับ
ตัวนี้ลูกประมาณ 5-6 ตัวเลย
ประมาณ5ตัวเนาะนะครับลูกประมาณ5ตัวพี่น้องเฮาอันนี้คือเราบ่ตัวเราบ่เป็นนายห้อยเด้พี่น้องครับเราบ่ได้เป็นนายห้อยเราเลี้ยงเราก็มีพอคุ้มฝูงอยู่นี่เนาะ
ครับ
พอคุ้มฝูงเฮาเป็นลูกไผก้อย
ลูกใต้ของเก่าเจริญครับ
ลูกชายของก้าวเจริญนะครับสูงอยู่160กว่าเนาะ
ครับ
พี่น้องเดี๋ยวผมไปทายพอพันธุ์ให้เบิ่งแต่ว่าทายมูนี่ซะก่อนนะครับ สีก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเป็นควายเลี้ยงปล่อยฝูงหน่อยเนาะ
ครับเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ
เป็น เลี้ยงธรรมชาติปล่อยฝูงนะครับนี่ปล่อยฝูงเลย40กว่าไร่นะครับ บานี้แม่นี่สูงเท่าไหร่ไอ้
ประมาณ145
145เนาะ
ครับ
145หน้าเขาเปิดกว้างสดๆเลยพี่น้องเฮาสวยๆนะครับแล้วเป็นควายหนังดี แข้งขาเล็บๆนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องครับนี่คือควายปล่อยฝูงนะครับนี่ เห็นบ่เล็บนี่สิบ่ครบบ่ขี้บ่หยังนะครับสวยๆเลยแบบนี้เลย เนี่ย เป็นแม่ลูกยาย
แม่นครับ
ในท้องเพิ่นมีไป
ท้องประมาณน่าจะ เดือนได้ครับ
เฮาเห็นผสมบ่เอาหมากัดบ่นี่
บอกครับ
<laughs> คือมาจอแต่ซะนี่ <laughs> นี่แล้วพี่น้องเด้อนะครับเป็นควายที่เพิ่นเลี้ยงธรรมชาตินะครับเป็นควายฝูงพี่น้องครับ นี่ในท้องก็คือผสมกับพอพันธุ์เฮาเนาะ
แม่นครับ
ผสมกับพอพันธุ์นะครับปล่อยฝูงแล้วลูกเพิ่นนะครับลูกเพิ่น ตัวนี้เนาะ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ ห่วย โอ้บ่ธรรมดาเด้อตัวนี้ก็ได้ นี่จักเดือนหรือบ่ไอ้นี่
ประมาณ 2-3 เดือน
ประมาณ3เดือนเนาะ
ครับประมาณ3 เดือน
ประมาณ3เดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ย
เพราะว่ามันกล้วยมันหลายก็บ่ค่อยได้
มันก็ตามสภาพเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็แบ่งตามสภาพเพื่อกัน
แม่นครับ
มาในชุดนี้เอาไปรุ่น3หัวใจเฮาเปิดได้บาทครับเนี่ย
49,000
49,000 บาท
ครับ
ราคาห้องเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมว่าราคาห้องแล้วความสูง145นะครับ พี่น้องถ้าอ่านออกเนาะก็ราคาห้องซื่อๆดอกพี่น้องครับก็บ่รู้ว่าการซื้อการขายเนี่ยก็อยู่ที่คนสองคนตกลงกันเนาะ
ถือแพงก็จัง
ถึกแพงจังมาว่ากันนะครับคันว่าเพิ่นห้องแพงก็มาต่อให้มันถึกลงนะครับมีงบมีทุนเท่าไรมาคุยกัน นี่เลยพี่น้องเฮานะครับซื้อ2เอาไปรุ่น3เพื่อนั่นคืออยู่นี่เฮาบ่ได้ตรวจเนาะ
ครับ
พอเฮาปล่อยคุ้มฝูง
แม่นครับ
ทับแล้ว ตัวไหนทับแล้วก็คือล่อมือออกเลย
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
พี่น้องเฮานะครับนี่เพิ่นได้รู้จักหุ่นเราตัวผู้นั่น
น่าจะ รุ่นที่สามนี่นะครับ
หุ่นที่3เนาะ
ครับ
ควายก็อยู่ประมาณ5 ปีเลยเนาะ
ครับครับ
ประมาณ5 ปีพี่น้องเฮานะครับตัวผู้เด้พี่น้องเฮาเว้าเรื่องตัวผู้เด้แต่ว่าตัวนี้นะครับ เพิ่นสูง145นะครับลูกตัวผู้เดินตามได้3 เดือนแล้วในท้องเพิ่นก็ผสมแล้วเดือนกว่า นะครับเห็นเพิ่นผสมอยู่เนาะ
ครับ
เห็นเพิ่นผสมอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเดือนกว่าๆนะครับ นี่ เฮาเบิ่งสิคือยังไอ้ควายตัวน้อยเด้พี่น้องครับอ้ายเราสูงเท่าไหร่บุนี่
170
170เด้อพี่น้องเด้อคนนะครับนี่เอา145นะครับตัวนี้เปิดไป49,000เนาะ
ครับ
49,000 บาทยาวมากนะครับตัวนี้ยาวมากถ่ายดีเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายที่ถ่ายบ่หักนะครับเบิ่งสังเกตเบิ่ง เอาให้ผมให้เบิ่งคักเลยนะครับถ่ายบ่หักกระดูกแข้งขาดี นะครับตำนี้ไม่มีได้เนาะ
ครับตรงนี้บ่มี
ตำนี้บ่มีเด้อพี่น้องเด้อเอาไปรุ่นเอานะครับหรือว่าจำไอ้จำวันที่มันผสมได้บ่
บ่
จำบ่ได้เนาะ
บ่ใจครับอันนี้บ่ได้ครับ
จ ว่าเป็นหยังแต่ว่าขณะนี้ก็คือถ้าเถื่อเพิ่นได้เอาไปเลี้ยงจัก2 เดือนอีกเอาไปเลี้ยงอีกจัก2 เดือนตรวจท้องได้เนาะ
ครับ
ตรวจท้องได้นะครับทั้งสบายใจพี่น้องเฮานี่เลยเอา49,000 บาทนะครับแม่ใหญ่ๆยาวๆสูง145นะครับในท้อง1 เดือนกว่านะครับ ลูกยางน้ำก้น3 เดือนพี่น้องเฮาเนี่ย49,000 บาทตำหนิไม่มีเฮามีบริการส่งบ่บัดนี้ มีรถบ่
บริการก็จังค่อยว่ากันครับ
จ้าง เอาติ
ครับ
จ้างเอาเนาะก็ยังคุยกันเนาะ
ครับจังคุยกันครับ
รายละเอียดเชิงลึกยังคุยกัน
ครับบ่ยากครับ
บ่ยากบ่ยากเพิ่นว่าเอาไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ เอาพี่น้องครับบาดนี้เบิ่งรายการที่2นะครับพี่น้องเฮา ตัวนี้เอาจังซี่เลยเปิดจักบาทชุดเนี่ย
เปิดไว้45,000ครับ
45,000 บาทนะครับเพิ่นเปิดไว้45,000นะครับ
แม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวเมีย เดี๋ยวจังไปเบิ่งลูกเนาะเบิ่งแม่เขาซะก่อนเนาะแม่ท้องไปบัดนี้
ท้องประมาณ3 ถึง 4 เดือนครับ
ท้องประมาณ 3-4 เดือนแต่ท้องแล้วเนาะ
ครับ
ท้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 3-4 เดือนแล้วนะครับตัวนี้ นี่นะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียแม่สูงถึง140บาทตัวนี้
ประมาณ137 38ครับ
ประมาณ137 38เนาะ แต่ว่าผมสังเกตเบิ่งว่าคือคัดแม่พันธุ์ตั้งแต่แม่ยาวๆไว้แต่เฮ้ย เฮามันเบิ่งง่ายกว่ากันเนาะ
ครับ
พี่น้องเฮาเบิ่งแม่พันธุ์ของเราแต่ละตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
นี่เป็นน้องสาวของตัวนี้ครับ
อันไหนวะครับ
แม่นี่เป็นน้องสาวของแม่นั่นแม่แรกครับ
โอ้แม่ นี่เป็นน้องสาวที่เฮาเปิดตัวโคมแรก
แม่นี่
โอ้ เล็บดีถูกตัวพี่น้องเฮาเบิ่งเพียงเฮาหูจักเสื้อสายเก่าๆมันบ่ครับไอ้ คือเป็นควายเราเก่าเฮาเลย
สายอีสานเก่าเลยครับ
เราเก่าเฮาเลยเนาะ
เพราะว่าแบ่งมาจากผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเลี้ยงครับ
อ๋อ อยู่บ้านเฮานี่เนาะ
ครับ
เอาควายเราเก่าเฮานี่แหละพี่น้องเฮาแต่ว่าพี่น้องครับสังเกตเบิ่งควายของเรายาวทุกตัวเด้พี่น้องเฮานี่พุ่นน่ะขาดน้ำเลี้ยงก็ซื้อนะครับควายเพิ่นหลาย40ตัวพี่น้องเฮานะครับควาย พุ่นน่ะบวกลูกเล็กเด็กแดงแล้ว40ตัวพี่น้องครับเนี่ยตัวนี้สูง138บวกลบเนาะ38บวกลบนะครับบานี้กับลูกตัวเมียกับในทองพร้อมสามหัวใจอ้ายเปิดเท่าไหร่ก่อน
45,000
45,000 บาทนะครับตัวนี้เพิ่นได้ยักลูกแล้วครับนี่
ตัวนี้ลูก
ได้3ไป
ตัวซี่ครับ
ตัวซี่ในท้องนี่บ่
ซี่15
อ๋อซี่สิไปในท้องนี่เนาะลูกตัวที่สามยางน้ำกลนเนาะ
แม่นครับ
ใส่ละลูกเพิ่นแม่นตัวนี้บ่ ใส่ละเหรอเดี๋ยวผมยางก็เบิ้งแม่หรือเบิ้งลูกพี่น้องเฮาสดเด้อพี่น้องเด้อสดเด้อโอ้นี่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 ลูกตัวเมียนะครับจักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณ ได้ สัก5-6 เดือนแล้ว
ประมาณ5-6 เดือนเนาะ นี่พี่น้องครับควายขาดน้ำเลี้ยงได้พี่น้องเฮาบอกตรงๆเลยนะครับขาดน้ำเลี้ยง แต่ว่าชุดนี้คือสามหัวใจเราก็ได้ลูกตัวเมียพร้อมเนาะ45,000 บาทเนาะราคาห้อง นะครับต่อเอาพี่น้องเฮามีงบมีทุนเท่าไหร่มาต่อเอาแน่ๆอย่าตำกันอย่าตำกันตำกันหยอกกันดีเถอะ นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เลยนี่เลย แม่พันธุ์ยาวๆนะครับใจลูกแบบนี้เลยนะครับ ตำนี้ไม่มีเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ
เอา เรื่องค่าเรื่องขนส่งเรื่องไอ้นี่ก็ยังคุยกัน นะครับไกลๆก็ยังคุยกันเนาะ มาเข้าคอกเลยบัดนี้เฮา เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งตัวที่3นะครับเป็นควายที่เพิ่นสนสะพายใหม่ๆนะครับเราก็ สนสะพายแล้วก็บ่ได้ผูกเชือกนะครับให้ว่าเป็นควายปล่อยฝูงพี่น้องเฮาแต่ว่าขาหลายๆนะครับตัวนี้ลูกไผอ้าย
ตัวนี้ลูกของลูกเก่าเยอะครับ
อ๋อตัวพอคุ้มฝูงเฮานี่บ่
แม่นครับ
เป็นลูกพอคุ้มฝูงเด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นใหญ่ปานใดครับบัดนี้
แม่เป็น143ครับ
แม่143เนาะนะครับแม่ก็อยู่นี่เนาะแม่พันธุ์เฮานี่เนาะ นี่นะครับพี่น้องเฮา ตัวนี้ได้ปีไปครับนี่
อันนี้เลย14 เดือนครับ
14 เดือน14 เดือนเด้อพี่น้องเด้อสูงในเล่า130เท่าไหร่ครับ
130กว่าเลย
30กว่าบ่ได้วัดเนาะ
ครับพอได้ว่า
เอายังไงเลยมันวัดบ่ได้พี่น้องเฮาบ่มันบ่ได้วัดมันวัดบ่ได้ <laughs> สิวัดให้อยู่แต่มันวัดบ่ได้นะครับเพราะว่าควายมันสนเข้าไม่หรอมันดิ้นนะครับแต่ว่าแจงขาหลายหลายพี่น้องครับ แม่เพิ่นตัวใดบุนี่ แม่เพิ่นตัวใดครับแม่เพิ่น
แม่เพิ่นตัว
อ๋อกินหญ้าอยู่เนาะอ๋อกินหญ้าอยู่เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นควายลูกคอกเพิ่นนะครับ พอเป็นลูกควายลูกพอพันธุ์นะครับคุ้มฝูงนะครับแล้วก็แม่เพิ่นสูง143พี่น้องครับตัวนี้เพิ่นพึ่งสนสะพายนะครับไม่ไหมเลยพี่น้องเฮาเนี่ย นี่ละ เอา บ่ทันเป็นเชือกบ่ทันหยังเลยตัวนี้จักบาทครับตัวนี้ห้อง
ตัวนี้เปิดได้39,000
39,000 บาท
ครับ
พี่น้องครับผมว่า
ถูกแจ้งกับกันมาต่อ
เนาะ ถือแพงก็จังมาต่อเอาอันนี้คือคำบอกของอ้ายเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของควายพี่น้องเฮาผมก็บอกบ่ได้ดอกว่าถือคือแพงนะครับแต่ว่าพี่น้องผู้อยากหาเลี้ยงผู้อยากได้อันนี้คือเห็นเราเห็นกอนะครับเห็นทั้งพ่อเห็นทั้งแม่อยู่นี่เลยนะครับเราเป็นควายที่เพิ่นเลี้ยงธรรมชาติยังบ่ทันได้ปรุงได้แต่งนะครับแข้งขาหลายหลายพี่น้องครับพุ่นน่ะ เอา39,000เด้อพี่น้องเด้อห้องนะครับห้องนะครับเพิ่นมีศักดิ์เป็นหลานเก่าเจริญนะครับเกิดจากแม่143ก็ถือว่าส่งมาดี หน้าตาก็ถือว่าดีเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตางามนะครับตำนี้มีป่ะครับตัวนี้
ตรงนี้ผมมีครับ
หัวโหนกดีนะครับหัวโหนกนู่นเลยพุ่นทางเขาสวยนะครับ14 เดือนพี่น้องเฮาพุ่น เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บนะครับ โอ้ ตำนี้บ่มี เรื่องส่งเรื่องหยังก็ยังมาคุยกันเนาะ 39,000 บาทร้อง นี่พี่น้องเฮาไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ งามถูกตัวอยู่เด้พี่น้องครับควายเพิ่นแต่ว่าเพิ่นแห่งขาดน้ำเลี้ยงนะครับควายเป็นควายขาดน้ำเลี้ยง ควายบ่หน่อยเลยพี่น้องเฮาเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่ง เป็นปลาเลยนะครับอยู่นี่เนี่ย40 โตพี่น้องครับ เบิ่งได้เพียงบู๊พุ่นน่ะเต็มเลยนะครับ แล้วอยู่นี่พ่อนะครับ หุ่นบานนี่หมู่หนึ่งอ่ะ พุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นหมู่นั้นเป็นแม่ลูกทั้งหมดนะครับ เอาพี่น้องครับบานนี้มาเบิ่งตัวที่4ของรายการนะครับ นี่เลยพี่น้องเฮาผู้ใดหา อนาคตพ่อพันธุ์นะครับหรือว่าอยากได้ไปคุ้มฝูงพี่น้องครับตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ถือว่าพันธุกรรมดีเพราะว่ามันเป็นลูกเพาะนะครับพี่น้องเฮาบ่ได้ซื้อสเปะสปะพ่อบันไดเด้นะครับ เอาตัวนี้เปิดจักบาทได้เอาราคาก่อน
ที่นี่เปิดไว้55,000ครับ
ตัวนี้ห้องไว้55,000เนาะเป็นลูกไผครับ
เป็นลูกของเจ้าไม้ครับ
ลูกของเจ้าไม้เนาะ แม่เพิ่นใหญ่ปานใดครับนี่
แม่เพิ่น143ครับ
143เนาะแม่เดียวกันกับตัวหันติ
ครับแม่เดียวครับ
ตัวนี้เป็นพี่ไส้เขาติ
แม่นครับ
โอ้ เป็นลูกชายเจ้าไม้พี่น้องครับอันนี้เกิดอยู่กับเฮาเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยาวพี่น้องครับยาวยาวยาวสูง145 47บ่อย
ครับประมาณนี้ครับ
อายุเพิ่นเด้
อายุประมาณ2 ปีนิดๆครับ
2 ปีเนาะ 2 <coughs> ปีน้อยๆนะครับพี่น้องเฮา อายุเพิ่น2 ปีน้อยๆนะครับกับความสูง145ถึง47นะครับประมาณนี้นี่ แต่ว่าเป็นควายที่ปล่อยเลี้ยงธรรมชาตินะครับเอ้าไอ้ปล่อยไปน้ำฝูงสิตัวผู้ใหญ่บ่ไหลส้นมันเด้อ
กับพ่อครับ
บ่ไหลเนาะ อ๋อ ก็คือไปนำกันเลย
แม่นครับ
มีตัวเมียเป็นสัตว์จังซี่มันหายบ่
กับพ่อครับตัวผู้ใหญ่ไม่ค่อยห่าง
อ๋อตัวผู้ใหญ่เป็นควายที่บ่หายให้น้องเนาะ
ไปนำกันได้ครับ
ไปนำกันได้นะครับอ๋อโอ้ก็เข้าท่าดีเนาะแข้งขาหลายทุกตัวพี่น้องเฮานี่ควายเพิ่น เบิ่งเอาเลยนะครับอันนี้คือเป็นควายลูกเกิดลูกคอกเพิ่นนะครับเกิดจากแม่ยุคอกเพิ่นเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ผสมหลอดนะครับเนาะ ผสมหลอดนะครับเจ้าไม้นะครับนี่เลย สมัยยุคเจ้าไม้มาไม่แบบนี้ตัวนี้เนาะ นี่นะครับ2 ปีกว่าพี่น้องเฮา 55,000 บาทเนาะ เง่าทุกตัวพี่น้องครับควายเราเป็นหยังคือมีแต่ตัวเง่าแถวเบิ่งในเปียงสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิพี่น้องสิสังเกตคือผมบ่ เง่าทุกตัวนะครับเดี๋ยวผมขอทายไข่จักหน่อยไข่งามบ่บุนี่ พอพันธุ์ต้องเบิ่งไข่เด้ เอ้าไข่มันควายหน่อยๆตัวนี้ไหม เสมอดีพี่น้องเฮานะครับเป็นไข่ควายหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ2 ปีนี่คือควายอายุจริงนะครับ2 ปีเนี่ยนี่พี่น้องเฮา เนี่ย คืออายุจริงเพิ่นนะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งขอขาเพิ่นพุ่น ใหญ่เด้อพี่น้องเฮาตัวนี้145ถึง147นะครับประมาณนี้พี่น้องเฮา นะครับเป็นควายปล่อยฝูงพี่น้องครับ 55,000เนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ห้องเนาะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวขอเบิ่งหน้าจังหน่อยทางเขาเปิดกว้างบ่ เชิดดีแท้เหรอ คุณพี่น้องครับ อัตลักษณ์ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดอยากได้ โทรมาหาเพิ่นนะครับเรื่องถือเรื่องแพงอย่าฝ่าว่าพี่น้องเฮานะครับให้มาเบิ่งตัวจริงก็มาคุยซะก่อนนะครับบ่รู้ว่าเพิ่นสิขายเท่าไหร่แต่ว่าเพิ่นห้องซ้ำนี่ล่ะ นี่ ควายบ่เคยจับได้เนาะ
แม่นครับมีแต่ปล่อยครับบ่ค่อยจับบ่ได้จับไปตัว
บ่ได้จับจักตัวสนเข้าไว้แล้วเลย
ครับคนเข้าไปแล้วคือปล่อยอย่างเดียว
ก็งามนี่พี่น้องเฮาได้การอยู่นะครับ เนี่ยตามนี้บ่มีเนาะครับเนาะ
ตำหนิบ่มี
เรื่องแนวอื่นจังคุยกันเนาะ
ครับ
นะครับ55,000 บาทลูกชายเจ้าไม้นะครับสูง145ถึง147นะครับเพิ่นวัดบ่ได้พี่น้องเฮาจับวัดแล้วเพิ่นย่อลงมาครับเพิ่นย่านกับสิเต้น <laughs> ไปเข้าคอเลยครับบัดนี้แน่เอาไปมาเพิ่นฮู้ได้บัดนี้นั่นเห็นบ่ บายดูตัวดูนี่คนบ่เคยบายเนาะ
ครับแต่เขาผมก็ได้อยู่แต่ว่า หลังๆบ่ค่อยได้จับมันก็เลยอยากเสียอย่างนี้นะครับ
คนพอพันธุ์เพิ่นพี่น้องเฮาสวมคอกนะครับ160กว่า
มัดเลยครับ
พี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งที่เด็ดของรายการนะครับผู้ใดหา ควายอนาคตนะครับสูงใหญ่ยักษ์นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้บ่ผิดหวังพี่น้องครับขนาดควายขาดน้ำเลี้ยงนะครับขนาดควายเลี้ยงธรรมชาติขนาดควายฝูงนะครับเพิ่นยังมาดีปานนี้นะครับ ตัวนี้เอาถามแม่เพิ่นก่อนแม่เพิ่นสูงเท่าใดอ้าย
เนี่ยเป็น150บวกครับ
150บวกเนาะอยู่คอกเฮานี่เนาะ
แม่นครับ
อยู่คอกเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับโอ้พี่น้องสังเกตคือผมบ่พี่น้องเฮาควายทุกตัวเล่านี่เล่าแม่พันธุ์เล่ามีแต่ตัวยาวๆนะครับจังตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงเลยขาก็ยาวนะครับลำชิ่งก็ดีพุ่นน่ะมันเบียงยาวอาดหลาดเลยนะครับตัวนี้เพิ่นอายุเท่าไหร่แล้วครับปีครึ่งไป
ปีครึ่งครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณนี้
ประมาณปีครึ่งนะครับแล้ววันนี้เกิดจากแม่สูง150เดี๋ยวผมทายแม่ให้เบิ่งเนาะ
ครับผม
นะครับแล้วบัดนี้เพิ่นสูงอยู่เท่าไหร่ครับอ้ายตัวนี้
สูงประมาณ140กว่า
40บวกกันเนาะ
ครับ40กว่า
40บวกพี่น้องเฮา140บวกนะครับกับอายุปีครึ่งพี่น้องครับ มาดีเด้พี่น้องเฮาเนี่ยมาดีอยู่เด้ ก็สิ143ได้บ่ฮะ
น่าจะถึงแล้วเพราะว่ากล้วยนี่บ่ค่อยได้วัดแม่
บ่ถือว่าบ่ ตัวนี้นี่เฮาจับได้เนาะหมู่อื่นจับบ่ได้เนาะ <laughs> หมู่อื่นก็สิดิ้นคือกันล่ะพี่น้องเฮาแต่ว่าตัวนี้โอ้ขาแม่ป๊าดตัวเดี๋ยวผมไปเบิ่งขอแข้งขอขาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นลูกไผครับอันนั้นพ่อเพิ่นน่ะ
เพราะเพิ่นก็เป็นลูกไอ้คุ้มฝูงอยู่นี่ครับ
อ๋อะ
พอคุ้มฝูงนี่
พอคุ้มฝูงเฮาเนาะนะครับโอ้แข้งขาดีพี่น้องครับ
เดี๋ยวจะเกี่ยวพอเพิ่นออกไปมันอีกเทียนึงครับ
เดี๋ยวจังโชว์พอ
พอเพิ่นกับแม่เพิ่น
นี่นะครับเอา ปีครึ่งสูง140บวกนะครับ แม่เพิ่น150นะครับแล้วก็พ่อเพิ่นก็160กว่าเนาะ
ครับ
นี่นะครับอยู่นี่เลยพี่น้องเฮาอยู่นี่ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับบัดนี้เฮาเปิดจักบาทครับบัดนี้
ตัวนี้เปิด49,000
เท่าไหร่ก็
49,000
49,000 บาทพี่น้องเฮานะครับราคาห้องให้มาต่อรองมึงเอานะครับแต่ว่าพันธุกรรมนี่ก็คือบอกตรงๆเลยนะครับว่าเป็นลูกพ่อคุ้มฝูงแล้วก็แม่ใหญ่150บวกนะครับ เนี่ยตำนี้น่าจะบ่มี
บ่มีครับ
เนาะ นี่นะครับพี่น้องเบิ้งส่ง เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสิใหญ่คักอยู่ดีกว่าตัวนี้พุ่น เพิ่นเป็นขาโคงเคงแม่เราเล็บใหญ่นะครับพุ่น ขอแข้งขอขาดีนะครับหันถ่ายเบิ่งกันหน่อยได้ ปานหางนะครับปานหางมาพี่น้องครับพุ่นน่ะลามบักคักเลย เอา ไทยก็สิบ่ได้ดีปานใดดอกนะครับแต่ว่าอยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อพี่น้องเด้อ คือหมู่ไทยนี่ไทยพ่อสังเขปซื้อเด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่เพิ่นเริ่มต้น10,000กว่าบาทนะครับให้มาเบิ่งเอานี่ เอา49,000 บาท
ครับ
ตามนี้บ่มี
บ่มี
เรื่องรายละเอียดการส่งยังคุยกันเนาะ
ครับผม
ไปเบิ่งตัวแม่เพิ่นเลยครับบัดนี้หมดแล้วเนาะหมู่เปิดราคาเนาะ
ครับ
เอาแม่ก็พอมาโชว์นะครับบัดนี้ มาบัดนี้พี่น้องเฮานะครับมาเบิ่งแม่เพิ่นบัดนี้ปะโถ ป๊าดตัวบักเนี่ยโอ้ยเขาไหม โอ้งาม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 เพิ่นมีเชื้อผสมบ่ครับนี่
ลูกผสมครับ
อ๋อมีเชื้อลูกผสมเนาะ เดี๋ยวขอเบิ่งหน้าเขาเพิ่นยังไงพี่น้องครับโอ้หน้าเขางามแฮง ป๊าดขั้นสอนใหญ่นะครับพูน สวยๆเลยต่างหลางเลยนะครับ โอ้ สูงนี่150บวกหน่อยเนาะ
150บวก
โอ้พี่น้องมึงเล็บควายเพิ่นนะครับ
แต่วัดได้152ครับแต่ว่าตี150ไป
อ๋อวัดเฮาวัดได้152
แม่นครับ
แต่ว่าเฮาตี150บวกไปเนาะ นี่ครับพี่น้องเฮา วัดอาจสิบ่ตรงกันปานใด แต่ว่าที่แน่ๆคือบ่ขาด150นี่ บักใหญ่นะครับตัวนี้บักใหญ่เลย เอาพูดอ่ะ ในท้องเลยครับมีไป
ในท้อง เพิ่งผสมครับ
เอาลูกคือห้างแท้
เพราะว่าไอ้เจ้าของเก่าเพิ่นว่าเพิ่นทับลูกชายเบิ่มไว้แล้วบัดนี้เพิ่นว่ามันท้องแล้ว บัดนี้เพิ่น ไอ้ มันบ่ไอ้เพิ่นนึกว่ามันติดแล้วครับ
อ๋อ
บัดนี้เขาก็เลยจะเอามาเพิ่น
อ๋อก็คือนึ
พอมาอยู่นำเฮามันก็เลยเป็นสัตว์ครับ
กว่ามันควายท้อง
ครับ
นึกว่ามันติดแล้ว
แม่นครับเจ้าของเพิ่นว่าท้อง8 เดือนแล้วแต่
เอาตัวนี้ไอ้น้ำเข่าติ
แม่นครับ
ตัวนี้น้ำเข่าติ
ครับ
น้ำเข่าจะโดนไปนี่
น้องเขาเพิ่งได้ ว่าไงเดือนนี้ครับ
โอ้ประมาณเดือนเนาะ ตัวนี้เขาก็เลยยังบ่ทันปล่อยแต่ว่าปล่อยแต่ลูกมันเนาะ
แม่นครับ ครับ
เขาเลยแบ่งแต่ลูกตัวนี้เพิ่นเอาไว้คือเก่านะครับตัวนี้เพิ่นเอาอันนี้คือเอามาพัฒนาในขวากเขาเนาะ
แม่นครับ
อ๋อ
แต่ว่าแต่มักก็จังค่อยโทรมาเลยครับ
เอา วัดแต่ว่าเขาสมไว้แล้วตินี่
ครับ
สมไอ้นี่ติ
ผสมพอนี่ครับ
อ๋อ โธ่ หางไหม โธ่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  พ่อแย้มได้บ่ฮะเทียพี่น้องเพิ่นอยากได้นี่พ่อแย้มได้บ่ เดี๋ยวจะโทรมาคุยดิ
ต้องมาคุยเอาครับ
จะโทรมาคุยเนาะยังโทรมาคุยนะครับเดี๋ยวอ้ายเพิ่นบ่ทันได้เตรียมตัวพี่น้องเฮา <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากถ่ายตัวนี้นะครับเพิ่นบ่อยากถ่ายแต่ว่าผมอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเพิ่นสิว่ามันแม่นบ่ใช่อิสระผู้ควายคอกเพิ่นน่ะมี150อีหลีตีนะครับมีพี่น้องเฮามีนะครับพุ่นแม่นึงหมกแง่นึงพุ่นเห็นบ่พุ่นซ้ำสร้างนี่พุ่นเห็นบ่พุ่น นะครับเอาแม่นี่เป็นอีกแม่นึงสมพ่อผมว่าควายอ้ายตัวนี้คือบ่จ่อยซะเด้ <laughs> บ่ได้แท้มันเฮาต่อเข้ามา
แม่นครับ
เอาลูกซื้อลูกกันมาก่อนสิมันไหน
แม่นครับเอาลูกมันมากกว่าครับ เพราะว่ากล้วยนี่
อ๋อ
เพิ่นเอามาทับกับผมแบบนี้เพิ่นเจ้าของเพิ่นอยาก ก็เลยแบ่งมาให้นะครับ
โอ้เจ้าของเก่าเพิ่นเอาตัวนี้มาทับกับควายเฮา
แม่นครับ
บัดนี้เฮาเลยนำไปซื้อลูกมัน
ครับเพิ่นก็เลยแบ่งมาให้
อ๋อ อ๋อ บัดนี้เพิ่นจำเป็นที่เพิ่นยังขายแม่นี่เฮาบัดนี้
ก็สิแม่นแล้ว
<laughs> อ๋อเฮานำไปซื้อลูกควายเฮาคืน
ครับ
อ๋อโอ้เราก็ดีเด้พี่น้องเฮาบัดนี้เพิ่นมาผสมน้ำเฮานี่อ้ายรับจักบาทตัวนี้ แบบฮัลโหลโปรข้าวให้พี่น้องแถวนี้เดี๋ยวผมจักนำ
ช่วงนี้ก็คือว่าราคาเพิ่มมันก็บ่เป็นคืออย่างเราคิดว่าบ่ก็
ครับเอาเกษตรกร
ขอน้ำเพิ่น 2,000 ราคาผสม
2,000 เนาะ
ครับ
ราคาผสมคือ 2,000 กับพอพัน160บวกได้ออกมาเบิ่งนะครับตัวนี้คือ152แต่ว่าเราบอกว่าเอาแบบบ่ต้องคิดมากเลยคือ150บวกพี่น้องเฮานี่ใหญ่นะครับหนาลึกเล็บนี่โอ้ยเบิ่งเล็บเพิ่นนี่พุ่นน่ะ โอ้ปวดโพไปเขาคว้าขาแม่ลูกมันซะ ป๊าดตัว ชิ่งดี ชิ่งดีหลายพี่น้องเฮาตัวนี้ ขนาดปล่อยเลี้ยงธรรมชาติได้เนี่ย โอ้แน่นอนพุ่นนะครับคว้าพุ่นนะพุ่นลูกเพิ่น เอาพี่น้องเฮาบาดนี้มาเบิ่งตัวสุดท้ายนะครับของคอกเพิ่นนะครับป๊าดนี่พ่อพันธุ์พี่น้องเฮานี่คือพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับใหญ่ยาวมากนะครับ ยาวทุกตัวพี่น้องเฮาปานรถไฟนะครับตัวนี้ก็ได้เป็นลูกชายเก้าเจริญนะครับเนาะ
แม่นครับ
ลูกชายเก้าเจริญนะครับ5 ปีพี่น้องครับความสูงอยู่160เทิร์นเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
60บวกพี่น้องเฮา นะครับเบิ่ง อันนี้คือเพิ่นปล่อยคุ้มฝูงเด้อพี่น้องเด้ออาจสิจอยนะครับเอาตรงๆเลยคือจอยแต่ว่าก็ตัวนี้ผสมมันหูว่า
โอ้ครับ
หูเนาะ หูเชื่อง
ครับ
อืดตัวพี่น้องเฮา คน170นะครับเกิดมันถึงคน พูดนะ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บนะครับเบิ่งพูด เอามาผสมได้เด้อพี่น้องเด้อมาผสมได้นะครับเพิ่นเปิด 2,000 จะว่าติดเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
เอายืนก่อนยืนก่อนขอเบิ่งหน้าก่อนขอเบิ่งหน้าก่อน พูดน่ะทางเขาเพิ่นพี่น้องเฮา โอ้ เอาใหญ่ๆพี่น้องเฮาสูงๆนะครับเบิ่งได้เปียง เอาพุ่น โอ้ได้การได้การได้การลูกชายเก่าเจริญพี่น้องเฮา5 ปีนะครับเพิ่นเปิดรับผสม 2,000 ให้พี่น้องเกษตรกรแถวนี้นะครับจนติดพุ่นละเนาะ
ครับ
จนติดนะครับเอาพี่น้องเฮานะครับมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดให้พี่น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นนะครับแล้วก็เขามาเบิ่งนะครับเพราะว่าที่ผมทายอยู่นี่คือทาย สี่หารายการนะครับแต่ว่าทั้งในคอกทั้งหมดนี่ประมาณ40ตัว มาเลือกก็เลยพี่น้องเฮานะครับ เริ่มต้นที่หมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับ
หมื่นกว่าบาท แล้วแต่พี่น้องเกษตรกรมีงบมีทุนส่ำใดมาเบิ่งเอาเนาะ
ครับ
นะครับ ควายก็สิสูงในเล่าเอาเป็นว่า138ขึ้นเนาะเนาะ
ครับ
138ขึ้นนะครับไปหา150กว่าพี่น้องครับนี่เอาอีกรอบหน้าเบอร์โทร
062
062
546
546
7466
7466
อีกเบอร์หนึ่งก็081
081
039
039
8326
8326
ครับ
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เนาะ
ครับ
ทั้งสองเบอร์เนาะ
ครับ
นะครับเอาพี่น้องเฮาสำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำหรับพี่น้องครับ สวัสดีครับ